พี่น้องมากินกุ้งดิบนำกันพุ่นล่ะ กุ้งดิบกับตำบักหุ่งมั่งดูพี่น้องอ่า โอ้ยตัวใหญ่หลาย เอาต่อค่ะ กินต่อพี่น้อง อืม เทียม อืม ต้นกระเทียมสดค่ะ ขอบคุณนะคะ ลืมเอา ขอบคุณช่อง อืม อ๋อช่องอีสานอืมอีสานบ้านนาป่ะ เพิ่นอยู่บ้านเฮาล่ะค่ะโคราชเพิ่นไปหาเก็บไอ้ อืม เก็บ ผักกุ้มไหมค่ะ ผักกุ้มผักกามบ้านเฮา คนสมัยเก่าเนาะค่ะ แต่พอสมัยเฮา คนสมัยใหม่บ่ฮู้บ่บ่บ่ฮู้ สมผักกุ้มผักกามสมัยเจ้ากี้เฮา พอแต่แม่เพิ่น สมัยใหม่ฮู้บ่บ่ อืม แซ่บดีพี่น้อง อืม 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 ขอโทษขออภัยค่ะ อยากเผ็ดจังหน่อย ว่าสิตำบ่เผ็ดก็เผ็ด อืม จะอ่อนคักพี่น้อง ประเสริฐอ่อนบ้านเฮา ลูกสาวส่งมาให้ได้กำหนึ่ง อืมดีใจหลาย สั่งในเพจก็บ่คือเฮา ได้มาแต่บ้านน่ะ ส่งมาให้หามื้อส่งวันจันทร์ฮอดศุกร์ค่ะยังสดๆดีอยู่ ตรงไหนก็เหนือยำมะพัง อืม เนี่ยมันถือกันเนาะพี่น้องมันแซ่บคักตัว อืม คักเนี่ย ตัวขนมจีนค่ะ จานหนึ่งเลยค่ะ จานหนึ่งเลย อืม อืม กินนึกหมด ทั้งกินทั้งสืบเข้าไปหลายๆพี่น้องเลย อืม เออคือกันคักเนาะ อืม สอนคัก อืม ขนมเกาหลี แบบข้าวปาดบ้านเฮามาค่ะ ก่อน กินก้นเผ็ดไหมพี่น้อง จดเข้าไป อืม แต่ยังไม่เป็นจะเป็นแบบ ใส่หวานค่ะทั้งในใส่หวาน เอาไงคือทั้งในมันคือ พวกขนมหมกบ้านเฮาแม่พี่น้อง ใส่ทั้งในมันจะหวาน แบบ ทั่วไข่ยองทั้งในค่ะ เฮ็ดแซ่บอยู่ค่ะมันก็เฮ็ดแซ่บอยู่ขนมมันสิมีหวานอย่างอื่นบ่ค่อยหวานเด้อพี่น้อง แต่สี สีเขียวคือขนมเกาหลี มันเหนียวเหนียว มันข้าวเหนียว เหนียวดีดี เจ้าเย็นน้ำมันหุ้งค่ะ ของมันแล้ว อืม อืมมันจะชอบ สีเขียวสีขมันบ้านเฮาสิว่าใบเตยค่ะ แต่ว่าบ้านมัน ใช้ใบสนค่ะ สนที่ว่าใบกินได้มากินได้ค่ะเกาหลี ที่เพิ่นซื้อขายกันแพงๆค่ะ เอาใบสนมาปั่นเอาน้ำมันมาใส่ค่ะ หอมกินใบสนเลยค่ะ เขาแก้บอกให้ฟังค่ะเรื่องหูจัก แกที่เคยอยู่น้ำเพิ่น เพิ่นไปเอามาเฮ็ดค่ะ แบบนึงที่คือข้าวปาด มันติตัดออกมาเป็น แผ่นเป็นแผ่นคือข้าวปาดบ้านเฮา อืม แซ่บเด้อ บ่จะอ่อนหยังจะอ่อนมากกะเจดอ่ะ โอ้ยจะกินจิ้มปุ่นนึงมา จะอ่อนหน่อย ส่ำนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือฮอดหลาย แล้วคลิปหน้ายังมาพ้อกันใหม่ จ้าอารีสารคามพาแซ่บ อืมลืมบอกอันหนึ่ง ปลาร้าเด้อค่ะ ขายปลาร้า ผู้ใดอยาก สั่งมาทางเพจเด้อค่ะสั่งมาทางเฟซค่ะ อารีพาแซ่บค่ะ บอกปลาร้า เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง <laughs> เปิดให้เบิ่งทางใน เฮ็ดเองค่ะ ฝามีสติกเกอร์แล้วค่ะ อารีสารคามพาแซ่บค่ะ เนื้อขอบคุณหลายๆสำหรับผู้กดติดตามเด้อค่ะพี่น้อง อืมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะขอบคุณหลายๆ สำหรับ ท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ